นี่ อ้อยเองอ้อยเอง ทัศนัยภูวดลเดินให้มันดูมีชีวิตชีวาหน่อยได้ไหมเดินเหมือนคนใกล้จะตาย
ผมขอโทษครับคุณแม่
หุบปาก อย่าเรียกฉันว่าแม่ฉันบอกแกกี่ครั้งแล้ว ต่อหน้าคนห้ามเรียกฉันว่าแม่
แต่แม่ก็คือแม่นะครับ
อย่าพูดแบบนี้ จำใส่กระลาหัวแกเอาไว้ อย่าเรียกฉันว่าแม่โดยเด็ดขาด
แต่วันนี้ผมอยากจะบอกว่าผมไม่อยากแต่งงานครับ
ทัศนัย ทัศนัย
ใจเย็นๆนะคะบุญยืน
ฉันบอกกับแกกี่ครั้งไง
ลูกอยู่ทางนู้น
ว่าจะออกมาข้างนอก อย่าให้ลูกนอกสมรส หรือว่าลูกนอกคอก มาย่างกรายในครอบครัวของเราอีกฉันบอกกี่ครั้งฉันเตือนกี่ครั้งแล้ว
เอ๊ะมันเป็นเสียงในฟิล์มเหรอ
แก แกมันเป็นเพียงแค่ อุบัติเหตุทางอสุจิของฉัน
แต่ว่า ผมก็เคารพท่านเหมือนท่านเป็นพ่อแท้ๆของผม
แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าพ่อ
นี่ เดี๋ยวนี่ เฮ้ย มึงใส่อารมณ์หรือไงนี่สั่นเป็นเครื่องดีเซลเลย
ผมขอโทษครับท่าน
แกไม่มีสิทธิ์
เดี๋ยวฉัน
แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าพ่อ เหนื่อยว่ะพี่
วันนี้ปากกุ้งเข้าฉากไหมคะ
ก็ได้ พี่บุญยืน เดี๋ยวสเตฟานี่เนี่ยจัดการเอง กับไอ้เด็กนอกคอกคนนี้
จัดการซะสเตฟานี
จำใส่กะลาหัวเอาไว้แกห้ามเรียกฉันว่าแม่ แล้วแกก็ไม่มีสิทธิ์จะเรียกเขาว่าพ่อฉันถึงต้องการให้แกแต่งงานเพื่อให้แกได้ไปพ้นๆจากฉันกับคุณบุญยืนเขา
ทำไมต้องผลักไสผมด้วยครับแม่
หุบปาก อย่าเรียกฉันว่าแม่โดยเด็ดขาด
แต่ผมเป็นลูก
ไม่มีสิทธิ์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  ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์
บุญยืน ความผิดครั้งนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะทัศนัยภูวดลแต่ว่าความผิดครั้งนี้ มันเกิดขึ้นที่ฉันฉันจะขอรับผิดลงทันฉัน ให้มันสาสมกับความโกรธของคุณเถิดค่ะ
แม่
มึงไม่ใช่ลูกกู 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 มึงไม่ใช่ลูกกู
กูไม่มีลูกแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงหน้ามาคนเดียวว่ะ ฉันเป็นคนผิดเอง
อย่าทำคุณแม่ผม
ลบ
อย่าใช่อย่าทำคุณแม่โอ้โห คุณ แม่ครับเป็นไงบ้าง
โอ้ยไอ้บัดซบ
แม่
แกเข้ามาขวางทำไม
ผมกลัวคุณแม่เจ็บครับ
มันเป็นเรื่องระหว่างฉันกับคุณบุญยืนสักครู่หนึ่งนะคะบุญยืน เดี๋ยวทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย และจะเหลือเพียงเราสองคนเท่านั้น เราจะไปมีความสุขกันเหมือนเดิม อืมมึงไม่รังเกียจเลย
แม่นกแสกของฉัน
อืม
รักรักรัก
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.